เป็นความกังวลใจของเพื่อนบ้านนะคะ กรณีนี้ค่ะ เพื่อนบ้านข้างบ้านกำแพงสูงกว่า 10 เมตร ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร้องเรียนบอกให้ช่วยเหลือ ล่าสุดทีมข่าวไทย PBS ของเราก็ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง พบว่าเมื่อวานทางอบต.ติดต่อผู้ได้รับความเดือดร้อนกลับไปแล้ว แต่โทรศัพท์ไปปั๊บหลังจากนั้นเงียบปุ๊บค่ะ ยังไม่มีการดำเนินการแก้ไขนะคะ ตัวของนายอดิศรเจ้าของบ้านที่เดือดร้อนกังวลก็เลยต้องทำแบบนี้คุณผู้ชม ขุดลอกเอาเองเลยค่ะ ขุดลอกล่องน้ำคูคลองไว้คือกั้นเอาคลองกั้นบ้านตัวเองกับบ้านหลังข้างๆที่เขากำแพงสูงเอาไว้เพราะเดี๋ยวน้ำมามันจะได้มีทางระบาย และล่าสุดตอนนี้คุณอดิศรบอกขนไก่แล้วค่ะ
โอ้
ตั้งใจเลี้ยงไก่กลัวน้ำท่วมเดี๋ยวไก่ตายนะคะ ลองไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ไม่มีการดำเนินการใดๆหรือว่ายังไม่มีผู้ที่เกี่ยวข้องติดต่อกลับมา
อืม
ซ่อมแซมหรือว่าจัดการอะไรให้ครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนพายุจะเข้าอะครับผมก็กังวลว่า พายุจะเข้าเราต้องมาคอยเก็บไก่ มันจะใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นหน่อยครับ
วันนี้พายุเข้าก็เก็บไก่อีกเหมือนกัน
ก็ใช่ครับก็ต้องเก็บไก่รอไว้เลยครับถ้าคือฝนตั้งเขาได้แล้วก็เก็บไก่รอได้เลย
อืมไก่ชนตัวหนึ่งแพงไหม
เพราะ ตัวหนึ่งก็หลักพันนะครับเพราะว่าผมก็ซื้อมาเหมือนกันก็เลี้ยงแล้วก็
อืม
รักมันนะเห็นมันน้ำท่วมแล้วก็สงสารมัน
อืม แล้วที่ฝนกำลังมาเนี่ยถ้าเกิดตกหนักกว่านี้มันก็จะไหลไหม
ถ้าตกหนักกว่านี้มันก็จะท่วมเหมือนเดิมครับเพราะว่าก็ยังไม่มีผู้เกี่ยวข้องติดต่อมาแก้ไขใดๆเลยครับ
คือสัตว์เลี้ยงบ้านของผู้เสียหายเนี่ยตายมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
อืม
แล้วกรณีว่าบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้นะครับคือว่าเดือดร้อนกันอยู่ประมาณสัก7 คนได้ครับเพราะว่ากำแพงของบ้านข้างๆเนี่ยสูงเหลือเกิน และทีนี้คือสูงไม่พอเนี่ยมันชำรุดเนี่ยฮะมักจะมีน้ำไหลออกมาไร้การซ่อมแซมส่งผลให้บ้านของคุณอดิศรแล้วก็ครอบครัวนะครับท่วมซ้ำซากมากว่า10 ปีแล้วก็ร้องมาตลอดแล้วครับ แม้ว่าล่าสุดนะครับอบต.เจ้าหน้าที่ของพื้นที่จะทำหนังสือแจ้งเจ้าของบ้านกำแพงสูงไปแล้วครับตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาครับเพื่อให้เจ้าของกำแพงแก้ไข หรือว่าให้รื้อถอนออกไปเลยนะภายใน 60 วันเนี่ย แต่ว่าถึงว่าตอนนี้ครับยังไร้การเคลื่อนไหวไม่มีการแจ้งกลับมาเลยซึ่งก็จะครบกำหนดครับการแก้ไขตามหนังสือซึ่งระบุไว้วันที่ 22 มิถุนายนเดือนหน้านี้
อืม
คือผู้เสียหายก็ร้อนใจ
ค่ะ
นี่คือหลักฐานอย่างดีนะครับในการที่จะบ่งบอกว่าเจ้าของคุณช่วยมาดูหน่อยเพราะว่าบ้านของคุณเนี่ยนะถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นต้นเหตุหรือเปล่าฝนตกมาหนักทีไรปุ๊บน้ำมันซึมมันรั่วมาทุกทีเลยอ่ะ